โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะ มาอธิบายตัวนี้ให้ดูครับว่าการเลี้ยงเต่าเนี่ย ผมทำตารางไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะ ตั้งแต่ ซื้อมาแล้ว ลงบันทึกว่ามีอะไรบ้างก็คือ วันที่ชนิดเต่าเนาะ ขนาดน้ำหนัก อันเนี้ย ทำไมเราต้องมีบันทึกนะครับ เพราะว่า เราจะได้ดูการเจริญเติบโตของเขาว่าปกติไหม อัตราการเจริญเติบโตเป็นยังไง คือดูได้ตรงที่ว่า ถ้าเลี้ยงไปแล้ว ขนาดไม่ขึ้นเลยหรือว่าขึ้นน้อยมากเนี่ยอาจจะเป็นเต่าแคะได้ หรือว่าน้ำหนัก ถ้าน้ำหนักลง ก็คืออาจจะทำเขาเรียกอะไร เต่าอาจจะป่วยได้ครับ บางทีเราเลี้ยงเนี่ยเราไม่รู้นะว่าน้ำหนักเขาเท่าไหร่ วันนี้จะมาบันทึกให้ดูครับ ผมก็จะมี ให้ดูนี้ วันที่ตอนนี้วันที่3เดือน7/66ขนาดวิธีการวัดนะครับ เราจะมาวัดให้ดูนะครับ เริ่ม ประมาณ 7.75 เนาะ แต่ 7.75 เซนนะครับ 7.75 หาร 2.54 แปลงหน่วยเป็นนิ้ว 3.05 ก็ลงบันทึกไปเลยครับ จริงๆ 3ถ้วนก็ได้ 3.05 ส่วนน้ำหนัก ตัวนี้ ก็จะชั่งเลย 126 กรัม ก็ลงบันทึกต่อเลยครับ อาทิตย์ที่แล้ว 120 126 โอเค ก็คือเจริญเติบโตปกติเนาะ ถ้าเทียบคร่าวๆมา แล้วอีกอันหนึ่งที่ผมจะทำไว้ก็คือการถ่ายรูป ผมจะถ่าย top view ดูการขยายของกระดอง ดู การเจริญเติบโต side view แล้วก็ด้านหลัง ด้านข้างด้านหน้าประมาณนี้ครับ ก็อยู่ที่เราว่าเราจะดีไซน์การบันทึกการเจริญเติบโตของเขายังไง คืออย่างเต่าเสือดาวเนี่ยมันดูง่ายตรงว่า ลายเขาจะเป็นแบบนี้ครับ รอยแยกรอยขยายก็จะเห็นค่อนข้างชัด บางทีอาทิตย์หนึ่งเรามาดูเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกัน แต่ถ้าเราถ่ายรูปไว้แล้วเรามาเทียบกันอะ จะรู้สึกเลยครับว่ารอยขยายเขาขยายขึ้น ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเอาเขาเก็บเข้ากรงก่อนไม่กวนเขาแล้วครับ สวัสดีครับ <laughs> โอเคครับ